สวัสดีค่ะ คุณครูทุกท่านคะ วันนี้นะคะครูสายบัวลองทดลองนะคะไลฟ์สดนะคะการ ใช้งานนะคะโปรแกรมนะคะซึ่งวันนี้นะคะ ก็จะมีการแนะนำนะคะการใช้งานเบื้องต้น เกี่ยวกับการทำคลิปนะคะการสอนออนไลน์ว่ามีโปรแกรมอะไรบ้างที่เราสามารถใช้ได้อีกนะคะวันนี้นะคะจะแนะนำอีกหนึ่งโปรแกรมนะคะสำหรับคุณครูที่สอนนะคะสอนเกี่ยวกับการใช้งานโปรแกรมต่างๆนะคะโปรแกรมนี้จะสามารถที่จะอัดวิธีการใช้งานได้นะคะโปรแกรมที่จะแนะนำนะคะที่ครูสายบัวใช้ประจำนะคะก็คือโปรแกรมนะคะ Snagit นะคะ Snagit ก็คือจะอัดหน้าจอนะคะแล้วก็อัพขึ้น YouTube นะคะก็จะเป็นโปรแกรมที่อาจจะง่ายนิดนึงนะคะสะดวกนะคะวิธีการนะคะในวันนี้ก็จะ สอนวิธีการใช้งานเบื้องต้นนะคะสำหรับคุณครูที่ยังไม่มีโปรแกรมนะคะคุณครูก็สามารถที่จะโหลดนะคะในอินเทอร์เน็ตนะคะสามารถที่จะไป Google อ่ะเดี๋ยวลองสาธิตให้ดูนะคะ คุณครูก็พิมพ์นะคะดาวน์โหลดนะคะ Snagit นะคะ ก็จะมีให้โหลดนะคะโปรแกรมให้เราโหลดตรงนี้นะคะอันนี้จะไม่อธิบายเพิ่มเติมนะคะอ่ะเราจะเริ่มใช้งานเลยนะคะวิธีการใช้งานคือนะคะอ่ะคุณครูดับเบิลคลิกนะคะ ดับเบิลคลิกที่ Snagit นะคะก็จะมีเมนูนะคะเลือกขึ้นมานะคะซึ่งวันนี้เราจะจับเป็นแบบวิดีโอนะคะก็คือเมนูที่สองนะคะ จับภาพแบบวิดีโอคลิกหนึ่งครั้งนะคะ อ่ะจะเห็นจุดปะรอบๆตรงนี้นะคะคุณครูก็ ก็คือการครอบพื้นที่ที่เราจะใช้งานแล้วก็อธิบายการใช้งานในหน้าจอของเรานะคะคุณสายบัวก็ทำกดเมาส์ค้างไว้แล้วก็คุมทั้งหมดของหน้าจอของคอมพิวเตอร์เพราะเราจะใช้วิธีการอัดตรงนี้นะคะทีนี้ตรงนี้ก็คือ ตัวสีแดงตัวนี้ก็คือ Record นะคะคือการเริ่มต้นอัดวิดีโอนะคะต่อมานะคะก็คือเป็นไมค์และลำโพงนะคะก็คือเสียงของไมค์ตัวนี้ที่มีขึ้นเสียงหมายถึงว่าเริ่มพร้อมที่จะอัดนะคะหน้าจอเป็น หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดร้อยนะเอ้ยหนึ่งพันแปดสิบนะคะทีนี้เราจะเริ่มอัดนะคะวิธีการอัดนะคะคุณครูก็ คลิกนะคะ ที่ Record นะคะกดหนึ่งครั้งสมมติว่าวันนี้คุณครูสายบัวจะสอนในเรื่องของการใช้งานโปรแกรม PowerPoint นะคะสมมตินะคะเราก็คลิกหนึ่งครั้งนะ หนึ่งนะคะเริ่มต้นนะคะะสวัสดีค่ะนักเรียนนะคะวันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของการใช้งานโปรแกรม Microsoft PowerPoint นะคะ วิธีการใช้งานนะคะเราก็ ที่หน้าจอของเรานะคะเราก็ดับเบิลคลิกที่ Microsoft PowerPoint ขึ้นมานะคะ เสร็จแล้วคลิกที่งานนำเสนอเปล่านะคะ สมมุติว่าคุณครูก็ อธิบายไปจนเสร็จเรียบร้อยสมมตินะคะเราก็กดตัวนี้นะคะ finish นะคะ เมื่อ finish แล้วนะคะหน้าจอก็จะมาที่หน้าจอการใช้งานของ Snagit นะคะก็คือการที่เราจับหน้าจอที่เป็นไฟล์วิดีโอเมื่อกี้นะคะคุณครูลองทดลองเปิดดูก็ได้นะคะต้นนะคะสวัสดีค่ะนักเรียนนะคะวันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของการใช้งานโปรแกรม Microsoft PowerPoint นะคะ
แบบนี้นะคะ
วิธีการใช้งานนะคะเราก็ ที่หน้าจอของเรานะคะเราก็ดับเบิลคลิกที่ Microsoft PowerPoint ขึ้นมา
แบบนี้เป็นต้นนะคะ ทีนี้ตัว ไอตัว วิดีโอตัวนี้นะคะ เราสามารถที่จะ ตัดนะคะ ตัดแต่งแล้วก็อัพขึ้นนะคะ อัพขึ้น YouTube ได้เลยนะคะ เราสามารถที่จะตัดแต่งแล้วอัพขึ้น YouTube ได้เลย วิธีการตัดแต่งก็คือคุณครูดูที่ ตัวสีเขียวนี้นะคะ เป็นตัว start เริ่มต้นนะคะ แล้วตัว สีแดงคือตัวหยุดนะคะ ก็คือถ้าเราเริ่มต้นอ่ะเราลองไปนะคะ สมมุติเราจะตัดตัวคลิปตัวสุดท้ายนี่เราไม่เอานะคะ แล้วก็ เริ่มต้นนะคะ นิดนึงเราไม่เอา เอาเท่านี้ สมมุติเราเอาเท่านี้นะคะ คือคัด คัดนะคะ เราก็สามารถที่จะ อัพขึ้น YouTube นะคะ ก็คือมีมีวิธีการคือสามารถที่จะเซฟลงเครื่องก็ได้อ่ะวิธีที่หนึ่งคือเซฟลงเครื่องก่อนนะคะ ไปที่ไฟล์ แล้วก็เซฟ อันนี้วิธีนี้ครูสายบัวจะใช้คือเซฟแล้วก็นำไฟล์นั้นนะคะ ไฟล์นั้นจะนามสกุล .p เอ็ม พี โฟร์ นะคะ คือนำไฟล์เนี้ยนะคะไปตัดแต่ง ก็คือครูสายบัวจะไปตัดต่อหรือว่าตัดแต่งด้วยโปรแกรมตัดต่อวิดีโอนะคะ แต่ถ้าคุณครูอยากให้คลิปอัพขึ้นไปที่ YouTube เลยนะคะ อันนี้เราเซฟลงเครื่องไปแล้ว เราจะอัพขึ้น YouTube ไปที่ YouTube นะคะ คลิกนะคะที่ YouTube send to YouTube นะคะ send to YouTube พอเสร็จแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะ title ก็คือชื่อเรื่องนะคะ สมมติตัวนี้เป็นชื่อเรื่องของสอน PowerPoint นะคะ สั้นๆ สอน พี พี ที นะคะ description ก็คือเป็นรายละเอียดและคำอธิบายเกี่ยวกับการสอนนะคะ สอนการใช้งานนะคะ สอนการใช้งาน โปรแกรม Microsoft PowerPoint นะคะ เสร็จแล้วนะคะ โอเคนะคะ เราก็อัปโหลด เดี๋ยวนี้ให้แท็กนะคะ ก็คือแท็กแล้วก็เป็นคลิปการสอนก็ได้นะคะ
อัปโหลด พอดีว่าเนื่องจากว่าครูสายบัวได้ทำก่อนหน้านี้คือใส่อีเมลเข้าไปสำหรับถ้าเริ่มต้นเราไม่ได้ใส่อีเมลอะไรลงไปนะคะหน้าจอจะให้เราใส่อีเมลนะคะที่เป็น Gmail นะคะเป็น Gmail ที่สามารถอัปโหลด YouTube ได้ อันนี้คือเสร็จแล้วนะคะไฟล์ YouTube ของเราก็จะอัปโหลดนะคะเข้าไปที่ YouTube ของเรานะคะ สมมตินะคะจะเปิดให้ดูนะคะ ไฟล์ที่อัพเมื่อกี้นะคะเดี๋ยวเปิดให้ดูนะคะ ไฟล์ที่อัพเมื่อกี้นะคะก็จะขึ้นมานะคะที่การจัดการของ YouTube ของเรานะคะก็คือไฟล์ตัวนี้นะคะ โอเคนะคะ สำหรับวันนี้นะคะจะเป็นเรื่องของการใช้งานเบื้องต้นนะคะเกี่ยวกับโปรแกรมนะคะโปรแกรม Snagit นะคะก็คือโปรแกรมที่อัดหน้าจออีกโปรแกรมหนึ่งนะคะก็ คงมีเพียงเท่านี้นะคะก็คือวิธีการออกโปรแกรมแล้วก็กากบาทปกตินะคะ ก็คืออีกโปรแกรมที่แนะนำนะคะคือโปรแกรม Snagit นะคะ ก็ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมหรือผิดพลาดประการใดนะคะครูสายบัวก็ต้อง ขออภัยนะคะกับคุณมาที่นี้ด้วย
Motion.